ไม่แล้ว
ไม่มันสองคันด้วยไม่ใช่
ไม่ใช่คือดำน้ำลงไปตามเมื่อกี้แต่ไม่มีหน้ากากเกือบตายดูดิ
ดูดิ ไอ้เหี้ยคนรั่วไอ้เหี้ยที่แอบ
มีคนแอบมีคนแอบ
ไว้ก่อนเลย
มีคนแอบครับ
ชาชั่ว
ไม่มึงอะอย่าด่ากูเลยง่าย
หมายถึงไอ้พร
มึงอะ
โอ้ไปตามหารถ GTB ได้ไหม
เออไปตาม
ได้หมื่น
เหี้ย
ได้หมื่นหนึ่งเลยว่ะ
แล้วกระทืบแม่งเลยไหม
ได้
แล้วเอาแม่งเป็นศพอ่ะแล้วแม่งเป็นศพไปคืนเขาอ่ะเผื่อจะได้20,000
ไปดิ
พี่โดดทีนึงดี
เอา120เลย
อันนี้พี่ Bun Reuang ไม่ใช่เหรอ
เออเจอแล้วกัน เฮ้ยกูขำให้โชว์กูรู้ กูเห็น
รู้เลยเหรอ
กูเห็น ไอ้เหี้ยมืดไปไหนอะ
ไหนอะ
อะไรกูไม่ได้มึงลงไอ้เหี้ย
เขาจอดรอพี่ Bun Reuang
อ๋อ
กูว่าไปดักหน้าสภาเดี๋ยวกระทืบคนนี้เนี่ย
คนที่จะเอามาให้เหรอ
น่าสน
กูรู้แล้วมึงถามดิอังอยู่ไหน
ที่มีเบอร์อังอ่ะ
เอ้าไปแล้วหนึ่ง
เอ้า ฟ้าหลุดเหรอ
หายากเว้ยมึงเชื่อกูเหอะ
เออแม่งก็จอดทิ้งหมดแล้ว
ไม่แม่งก็ไอเนี่ย แม่งก็ทิ้งรถแล้วแม่งก็ไปแล้วไอ้เหี้ยถ้าเป็นกูอะ
ไม่ถ้าจอดทิ้งจริงๆเราเอารถไปคืนเขาก็ให้
ไม่ใช่เขาต้องจับตัว
อ๋อ
ไม่ก็อาจจะได้สัก5,000อะไรเงี้ย
มึงฟังกูนะเว้ยไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
เขา
หากันตั้ง6 คนเนี่ยเราจะแบ่งกันยังไงอะ
เดี๋ยวกูเอง เดี๋ยวกูให้ตังค์2,500ไปพาวก็จบแล้วไอ้เหี้ยเราก็ได้กำไรได้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เออ
จริง
มึงถามได้อยู่ไหนมึงทักทวิตถามได้อยู่ไหน
ขับไปจากที่หลอมเหรอ
ตู้ปะวะ แบบรถมันหายเงี้ย ก็เลยขับจากตู้ไปเอ้ยจากที่หลอมไปตู้
อาจเป็นไปได้
ถ้าหายจากที่หลอมนะ
มึงว่าไง
ไม่งั้นก็ไปจอดสักเลนไหนเลนหนึ่งอะ
มึงว่าไงอะไอ้เหี้ย เอา GTB กูไปเปลี่ยนสีแต่เปลี่ยนสีรอบนึงมัน10,000 กว่าเลยนะเว้ย มึงว่าไง
ไม่คุ้ม
ไม่แต่มันก็ล็อก
รวมหมดกับ30,000นะ
โอ้โห
ไม่คุ้มเลยเพื่อนเสีย
กูเจอละ
เจอแล้ว
เหี้ยกูเจอตัวขโมยละ เฮ้ย คน อย่าตลก ขโมยรถไปปะเนี่ย ขโมยรถไปใช่ไหม
ไม่ได้ขโมยเพิ่งมาจากหอย
เอาดีๆเอาดี
ยอมรับ
คุณจะโกหกเพื่อนผมยอมรับคุณมาใช่หนักจะได้เป็นเบานะคุณเอาง่าย
มันจะได้เป็นเบา
ป๊าป๊า
ว่ายัง
ๆมึงเรียกอังมาดิมึงเรียกอังมาดิเจอละ
เราไม่ได้ขโมยไปแล้วขับ120กันวะจะขโมยไปได้ยังไงคนละคันด้วย
อยู่ตรงนี้เลย
อยู่นี่
ขับมาคนละคันด้วย
เฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมา
ไปแล้ว ไปแล้วยังไม่ได้เรื่องอะไรไปแล้ว
ขอโทษ
เขาตามล่าหารถกันเหรอ
มึงต้องหาใครก็ได้มารับแพ้แล้วปล่อยแม่งไอ้เหี้ย แล้วเราก็ต้องช่วยมันนะเว้ยแบบว่าเฮ้ยอังอย่าไปทำอะไรมันเลย สงสารมัน
ได้
เนี่ยเขาบอกว่าให้เอาไป ประมาณนี้แบบยอมคืนแล้ว
มึงก็บอกดิรถมันลงน้ำมันหนีจนรถลงน้ำไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แผนการหาตังค์
แป๊บนึงกูคุยเอง
ข้างหน้าเปล่า
ไหนวะ ไหนวะ
นี่ไง สีอะไรนะ
สีสภาดิของสภาดิ
สีแบบโครเมียมอ่ะ เงาเงา
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนข้างบนอะ เอาขำเฉย
เอาขำมาขโมยวะ
รั่ววะเฮีย กูรู้ท่าน่าจากบ้า
มาแล้ว ตรงนี้
น่าจะบ้านะเออตรงอะแวนนิดนึงแล้วกัน
มึงโจแคปหรอ
โอ้โห
เฮ้ยกูไม่มีตังค์จ่ายค่าปรับนะ
มึงกลัวน้องมึงมาใคร
กลัวให้
เหลือ97 บาทไหม
กูเหลืออยู่80 กว่าบาท
กูเหลือ300แล้วกูก็ลงโน่
เร็ว3 3 2 1ไปเร็วจบ
ไม่โอ้โหเฮ้ยกูไม่มีตังค์จ่ายค่าปรับด้วย
ไม่คือมันต้องจบแล้ว
มึงอย่าคิดว่ามึงเสียเลยถ้ามึงคิดว่ามึงเสีย
ไม่มันเสียอยู่แล้วกูไม่ได้คิดหรอกมันเสียอยู่แล้วมึงขับ120 โลแต่วันนั้นน่ะ ก่อนไปดำน้ำมาเป็นไงอ่ะ เอางี้ปะล่ะมาก็ลุมแม่งเลยคันเดียวอ่ะกระทืบแม่งดิ
เฮ้ยเขาไม่มาเขาไม่มาเร็วเร็วเร็ว
เอ็งพูดอย่างเงี้ยมันมาได้
อุ้ยได้เหลืองได้เหลือง
ไอ้เหี้ยได้เหลืองไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ซีโร่ไอ้ซีโร่เจอ
ไปเร็วไปเไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
พี่บอลไอ้แค่บอลไอ้บอล มึงไม่มึงรีบ
ให้มัน
บอลลงรถ
ให้มันมาจากจุดเกิดเหตุก่อนออกมาจากจุดเกิดเหตุก่อนจะได้พุ่งไปทัน
เดี๋ยวบอลลงรถน้อง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้องเลยอ่ะ
เฮียมึงอย่าโลกดิเฮียพรไอ้สัส
โลกอะไร
เฮ้ยไอซีโร่เจอ
ได้สีด้วยได้สีด้วย
ไอซีโร่เจอ
รถพี่แล้ว
หรือว่าไอซีโร่เป็นคนขับมาอะไร ลูกปะ
พี่ไม่ไปรับน้องจริงเหรอ
รับน้องจริงเหรอรับใครอ่ะแล้วอยู่ไหนอ่ะฟ้าอยู่ไหน เนี่ยมึงถามดินี่ไงปานินก็อยู่สรุปว่าใครขโมยไปอ่ะ
อะไร
ก็ที่เขาโพสต์ทวิตไง เฮ้ยเธอ ปานิน
ว่าไง
มีอะไรสรุปว่าตามหาเจออย่างคนที่ขโมยไป
ไม่เจออะ
ขโมยอะไรครับ
สองคัน
รถเหรอ
ใช่ครับขโมยรถ
เอ้าแล้วเห็นบอกถ่ายรูปไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ่ายแต่ว่าผมถ่ายตอนนึงขับไปอะตอน แรกยังไม่
ไม่เห็นหน้าใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าจำได้ผมเห็นก่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่ถ่าย
แต่ง
ตัวแบบออกชุดสีครีมหัวทองทองแล้วก็ผู้หญิงออกชุดแดงๆหัวชมพูหน่อย
ชัดเลย
ไม่แต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้ครับไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ครับไม่ใช่ตรงนี้
ไม่ไอ้เฮียอะไรก็กูไม่ใช่หรอ
ผู้หญิงใส่
ใส่หน้ากากด้วยปะ
ไม่ครับไม่ใส่ผมจำได้ถ้าผมเจอผมจำได้เลย
แต่ว่าเป็นลายๆแบบอันนั้นอะ
ช้างดาวปะ
ขโมยที่ไหนที่แลนด์เลยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าผมไปเจอตรงทางไฮเวย์ไปกลับตู้ขากลับตู้อะ ขากลับจากตู้อะตอนผ่านคุกใหญ่มาไฮเวย์ตรงนั้น
ก็แปลว่าช่วงนี้คนขโมยรถแม่งเยอะจัดเลยนะ
ใช่ช่วงเช้า
ไม่มีเลยอะ
เฮ้ยไปเว้ยเอาของไปเก็บกัน
แล้วพวกมันอะ
เฮ้ยเอาของไปเก็บกันไป
ไม่รู้อะค่ะ
ไปไหนอ่ะ
แป๊บนึง
จ้าจ้าจ้า
เอ้ยมึงถามดิอังอยู่ไหนมึงถามดิเดี๋ยวกูไปเลย
มึงถามให้ อยู่ไหนอะน้อง อยู่ไหนอะ พี่โชว์ ไปบ้านดูไว้เหรอ โอเคงั้นเจอบ้านดูไว้
บอกว่าเราเจอแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวกูพูดเอง
โอเคน้องกำลังมา
เฮ้ย ทำไมเป็นถุงนี้วะ
ตอนกูออกไงเพื่อน
อ๋อ
เธอครับ
ครับ
ส่งเขาโรงพยาบาลด้วย
ทำไม
3 2 1ข้าวหมดลืมดู แค่ว่าเขาบื้ออีกนะ
ใช่ครับพี่
อัง
ว่าไง
พี่เจอแล้วอ่ะ พี่เจอแล้วแต่คือแบบว่า
ไหนอะ
มันขับรถลงน้ำใช่ไหมแล้วคราวนี้รถพี่ก็ลงน้ำไปด้วยสองคันเลยเลยเบิกรถ
พี่เห็นมันขับรถลงน้ำใช่ปะ
ใช่ใช่มันขับรถลงน้ำไปแล้ว
แล้วมันอยู่ไหนอะ
มันขับรถลงน้ำตรงกระหลาดม่วงอ่ะ
ไม่มันขับรถลงน้ำแล้วมันคือใคร
มันเป็นผู้หญิงเว้ยเสื้อสีแดงมันมากับผู้ชาย
พี่มอเตอร์ไซค์แป๊บนึง
แล้วมันมีหน้ากากดำน้ำมันเหมือนมันไปดำน้ำนี่แหละมันเพิ่ง มันเหมือนมันหนีมาจากที่ดำน้ำอ่ะ
แล้วสรุปรถหนูก็ไม่ได้หนูต้องการตัวเขาหนูไม่ได้ต้องการรถคืนแล้ว
เอ้า แต่รถพี่พาไปแล้วพี่ขอสัก5,000ได้ไหมอะ
อะไร
ไม่แล้ว
ไม่มันสองคันด้วยไม่ใช่
ไม่ใช่คือดำน้ำลงไปตามเมื่อกี้แต่ไม่มีหน้ากากเกือบตายดูดิ
ดูดิ ไอ้เหี้ยคนรั่วเบิร์ดแกคือเข้าใจป่ะ
ไม่มันอันนั้นมันก็คือวิธีของพี่ในการที่พี่อยากได้เงิน10,000ของ
งั้นขอค่าพาวได้ไหมสัก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สัก2,500
ไม่ได้ไม่ได้พี่อยากได้10,000จนพี่ยอมขับรถตามแต่พี่กับจับโจรไม่ได้เนี่ยนะ
ไม่ตอนแรกอะมันจะจับ
คือข้อผิดพลาดของพี่แล้วอันนั้นอะ
ไม่ขอสัก2,500ก็ได้เอา
คือถ้ามันเอารถหนูลงน้ำไปอะรถหนูก็ไม่ได้โจรหนูก็ไม่ได้หนูจะมาเสียค่าพาวให้พี่เพื่ออะไรก่อน
ไม่อย่างนั้นไม่มันเสียสองคันไงขอคันคืนคันหนึ่งก็ได้เอา ได้ไหม ขอ
ไหนพี่ไปพามาแล้วเหรอ
ไม่ได้พาวยังไม่ได้พาวเลยเนี่ย ก็เพิ่งเบิก
อะไรอะรถอะไรอะ
อะไรนะ
รถอะไรอะ
มันเป็นรถไอ้เนี่ยรถก็รถตามเนี่ยมันเป็น GTB คันหนึ่งแล้วก็ R32 คันหนึ่ง
ของพี่เหรอหรือของใคร GTB
ของคนอื่น
ของใครอะ
ของบังเดี๋ยวบังมา
รถพี่บังสีอะไรอะ
สีดำไง
คันสีดำมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณนะครับเราขอบคุณเราของขวัญนะ ได้ไหม
ไม่อ่ะไม่เอาหนูเสียเงินฟรี
ไม่ต้อง2,500ก็ได้
ไม่แต่
หนูอยากได้ตัวโจร
ได้ รูปร่างลักษณะไม่เราได้รูปร่างลักษณะแล้วนะ
ใช่
คือแบบอย่างน้อย
ไม่หนูรู้ตั้งแต่วินาทีที่หนูโพสต์เรารูปร่างลักษณะโจรอ่ะ พี่ปานินโทรมาบอกตั้งแต่ตอนแรกเราเพราะว่าพี่ปานินก็โดนเหมือนกัน คือหนูโพสต์ปุ๊บโพสต์ไม่ถึง
เอาอย่างงี้ขอค่านอนสักพันได้ไหม
เดี๋ยวค่านอนมัน100อะกระเป๋าอะไร
200ได้ไหมอ่ะงั้นนะ
กระเป๋า
1031 400แล้วกัน
กระเป๋าอะไรนะ
ขอสักขอ400ก็ได้อะเดี๋ยวค่อยไปขอคนอื่นนะ
ไม่หนูเลี้ยงข้าวพี่ไปละ2 อันพี่เรือง
1031 500แล้วกันนะไปพันเลย
พี่มิวนะหนูไปละ
ได้เลย
เศร้าอ่ะเฮีย
รถก็ลงน้ำตังก็ไม่ได้เหรอ
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ถ่ายตั้งนานได้500ใช่ไหมเอามาแบ่งเลยคนละ100อะ
ได้300
เออคนละ100นี่เลย1 1 2ไอความมึงเรียกอะไรมึงบอกมันไปดิ
1147
ไอ้เหี้ยอย่ารวยคนเดียวดิ
ใช่ใช่
เลขอะไรนะ
1147พี่300
ฟ้าเลขอะไรฟ้าเลขอะไร
ฮะ74 บาท
ฟ้าเลขอะไร
ให้กู74 ดอลลาร์พี่
ฟ้า
ฮะ
เลขอะไร
เอาเลขคือ
ไม่เลขกระเป๋าเลขอะไร
185
ไปไอ้เมิด1185
กูเหลือ50
อ๋อเหรอแล้วตอนนี้ป้านินอยู่ไหนถามไม่หน่อย
อันนี้ขึ้นอันนี้ไอ้ตำรวจอยู่ฟู้ดนะ
ใช่ตำรวจอยู่ฟู้ด
สัตว์ฉุนเลยไอ้เหี้ย
ครับ
แต่กูก็ลง
มันหงิดด้วย
แล้วมึงจบไม่หรอเลยพี่มึง
ไอตัวเหลืองน่ะตัวดี
เรียบร้อยเกมก็เกม
ตำรวจ
มึงฟังนะเว้ย
ว่าไงเพื่อน
ถ้ากูได้ขึ้นไฮกราวตรงแบบเหินใหญ่อ่ะเดี๋ยวรู้เลย
คือรอด
ใครล่วง
คนข้างหลังอะไม่ดังหลังนะ
มาดิสดปะล่ะใครช้าเดินเอาหน่อยกูบอกให้แค่นี้แหละ
บี
เอครับ
ขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา คุณตำรวจไอ้เหี้ยที่แอบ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 
มีคนแอบ
ไว้ก่อนเลย
มีคนแอบครับ
ชาชั่ว
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยคุณตำรวจ ขอเล่นไฮกราวก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งยิงได้ไหม
นั่งดีๆนั่งดีเดี๋ยวล่วง
เดี๋ยวจะนับ1 ถึง 10นะครับ
ตกรถฮัลโหล
ตกรถเดี๋ยวมีคนตกรถมีคนตกรถ
เอาไป
เอาขึ้นรถก่อน
ตกรถ
ก่อนเอา
มาขึ้นมา มึงเอาไงเกมคนเดียวกับเกมสาม
เร็วๆขึ้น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 
เฮ้ยขึ้น
เอาไง
เอาสัก15ได้ไหมครับ
ให้ไปก่อนดีให้ไปก่อนดี
อ่ะให้10ให้10มาหนึ่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งนับดิคุณตำรวจ
โอ้โห
มึงจุกแม่งดิ
จูบฟ้าต้นไม้
เฮ้ยไอ้เรืองมึงเห็นสองคนล้างหลังปะมึงเอาให้ตกตำรวจจับสองคนแล้วเรารอด
ไม่รอดแล้วมันมาแล้ว
ไหวไหวไหว
กูหลบมาดิเฮียมาดิมาดิ
เฮ้ยเก่งว่ะ
ไอ้ยิงอ่ะ
ไหว
เฮ้ยคุณตำรวจอย่าเพิ่งคุยกันก่อนได้ไหมคุยกันก่อนได้ไหม
ว่าไงว่าไงว่าไง
เราให้ตั้ง
ขอต่ออีก3 นาทีได้ไหม ขอต่อ ขอไปก่อน
ยัง
โห เฮ้ยเอ้ยไม่มีตังค์ด้วยนะตอนนี้300
เฮ้ยคันเดียวพอดิบอกตำรวจเฮ้ยตำรวจคันเดียวพอ
คันเดียวก็พอ
คันเดียวก็พอ120 โลนะเว้ย120 โลคันเดียวได้ไหม
ไม่พอดีผู้ต้องหาเยอะ
มาจับเอามาจับ
เฮ้ยงั้นปิดบ่อได้ไหมอีกคันนึงปิดบ่อได้ไหม เออแบบให้คันไล่คันเดียวก็พอเอายิงทำไมอ่ะ
เอายิงทำไม
คันไหนไล่
เอาคันเนี่ยคันเนี้ย
คันหลังอ่ะ
คันหลังก็เกาดิ
คันหลัง
ไม่มันพอกันน่ะว่า
ไม่ผมเอาคันเนี้ยเอาเบนซ์อ่ะเอาเบนซ์อ่ะมาเจอผมหน่อย
ปะ
สองล้อแล้ว
โอ้โหแล้วหลังแตกสอง
โอ้โหแล้วหลังแตกแล้วนะคุณตำรวจซ่อมก่อนได้ไหม
โอ้โห
ขับไปก่อนดิขับไปก่อนเร็วเร็วเร็ว
เลย
โห
มันจะไปไหนเนี่ย
เออไปไหนได้เนี่ย วิวได้ซีด้วย
ว่ากูไปแน่กูไปแน่กูเพิ่งกินข้าว ไปแน่ล่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ยตกกูรอดกูรอด
เฮ้ยเรารอดเรารอด
แตกด้วยแตกด้วยแตกด้วย
วิ่ง
เรื่องเรารอดแล้ว
วิ่งไหมวิ่งไหม
วิ่งไหมวิ่งไหม
เออวิ่งไหม สองคนนั้นไม่เอาสักบาท
วิ่งจุกเลยนะวิ่ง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 จุกในนี้
ใช่ใช่วิ่งจุก ได้ซีวิวได้ซีด้วย
กูรอดเนี่ยแม่กูรอด กูเลิศ
สองคนนั้นนี่ สองคนนั้นไปแล้ว
ไอ้เหี้ยใครอยู่ก็อยู่ไอ้สัตว์กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอกูด้วยดิ
Everything you know is in your mind.